ดีเจ้าวันนี้ตลาดนะคะ ตลาดธกสเนาะไหมเนาะ มาดูกับข้าวค่ะ มีอะไรคะคุณแม่
เออวันนี้ วันนี้ อันนี้กล้วยฉาบ อันนี้หน่อไม้ดองเจ้าถุงละสิบบาท
เจ้า กับข้าวมีอะไรคะ
แล้วนี่ไข่ลูกเขยนะพะโล้ไข่ แล้ว ยำไก่แล้วก็ตำหน่อส้ม
เจ้า
แจ๊บป่า
แอปป่าแอปหมู
แอมหมูเจ้าอย่างละสาวบาทสาวบาทเจ้า
เนาะ เจ้า นี่นะคะ
เอาไข่
มะไฟ สิบบาท
สิบบาท
น้ำพริกป่าจีเนอเจ้า แล้วก็พะโล้ไก่นะคะยำหมูยอ หนอหนอมันนะไหมเนาะ
เจ้า
หนอมันนะเจ้าสิบห้าบาท แล้วก็ขนมจีนน้ำยาไก่นะคะ น้ำยาป่ากันนะคะ น้ำยาป่าไก่ป่ากะทิ อ่ะมาขนมคุณพี่มีอะไรคะ
ขนมไข่ค่ะ ขนมกุ้ยช่าย มีทั้งนึ่งและทอดค่ะ ขนมจีบ ไข่ตุ๋นค่ะ แล้วก็กะหรี่ปั๊บค่ะ
อ่ะเปิดเปิดกะหรี่ปั๊บหน่อยค่ะ น่ากินมาก อ่ะโอเค
มีสับปะรด มีถั่ว มีไก่นะคะ
จ้ะ อ่ะมาดูมุมนี้มั่งนะคะ อ่ะอะไรคะ คุณป้า
อ๋อวันนี้มีขนมไข่หงมีผักกูดค่ะ
เจ้า
แล้วก็มีพริกค่ะ
สิบบาทนะคะ
ค่ะสิบบาทค่ะ จ้า
เมก้ายังมาบักครบนะเจ้า เมี่ยงคำเจ้ามุมนี้
นั่งดูท้องต่อเนี่ย
อยากได้อะไรทักมาเอิ้นมานะคะ
แล้วไปขนาด
ที่แน่อย่างเงี้ย ที่หมูก็ปลา
อยากได้อะไรเอิ้นมา คุณยายอะไรคะมะม่วง
มะม่วงมีเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงหวานเลยใช่ไหมเมี่ยงอะไร
อ๋อ เมี่ยงหวานไทยละ
พริกกิน
ไข่นะคะ ข้าวไรเบอรี่ มะม่วง มะนาว อันนี้มีนำเสนอนะเจ้านอหวาน นอหวานโลละสามสิบบาท นอสวยๆเลยเจ้า ไม่กล้ามาขวายแต่ว่า
ปลาทอด
อาเจลีมีอะไรคะ
นี่มีปลาซ้อนนะคะ
โอ้โห สวยๆ
ไหนช้อนมะม่วง
ของใหม่อย่างนั้นเลย
อ่า โอ้ยยี่สิบห้าบาท
เหรอ
จ้า
โอ้บะตื่นยังป้าออกแกนไงล่ะ
จ้า เออ
อ่าโชว์หน่อยดิ โชว์สักปุ๊กหนึ่ง
นี่ชิมหน่อย นะคะ
จ้า
อร่อยอร่อย
แล้วก็ถั่วต้มเจ้าเก่านะคะ
จ้า
นะ ถั่ววันนี้ถั่วใหม่หมดเลย
หัวใหม่หมดเจ้า
นี่
ซอสเจ้า
เจ้า เชิญนะคะ
มะละกอก็มี
นี่นะคะ มุมตลาดค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ